สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้ ธรรมะขุมทรัพย์ทางใจ ขอพาทุกท่านไปพบคำตอบของคำถามที่อยู่ในใจคนทั้งโลก ทำไมบางคนเกิดมาพร้อมโชคลาภ ร่ำรวย มีชีวิตสบาย ขณะที่บางคนเกิดมาพร้อมความลำบาก ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด คำถามนี้ไม่ใช่แค่ความสงสัย แต่ยังเป็นบาดแผลในใจหลายคน บางคนเกิดมาในครอบครัวเศรษฐี บางคนเกิดมาในบ้านที่ยังไม่มีแม้ที่ซุกหัวนอน เราถูกสอนให้เชื่อในความพยายาม แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ความพยายามไม่ได้ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จเท่ากัน พระพุทธศาสนาจึงให้มุมมองที่กว้างกว่า ด้วยคำว่า กรรม กรรมคือการกระทำทั้งทางกาย วาจา ใจ กรรมไม่ใช่เวรกรรมแบบคำด่าลอยๆ แต่หมายถึงเหตุและผลที่ต่อเนื่องข้ามชาติ คืนนี้เราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจ 1. เหตุแห่งความร่ำรวยตามคำสอนพระพุทธเจ้า 2. บุญแบบไหนที่ส่งผลให้เกิดมาเพียบพร้อม 3. และทำอย่างไรให้ชีวิตนี้สร้างกรรมดี เพื่อเปลี่ยนเส้นทางกรรมของเราให้ดีขึ้น ตอนที่ 1 ทำไมกรรมจึงกำหนดความรวยจน ในพระไตรปิฎกพุทธพจน์ตรัสไว้ชัดว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นของของตน ทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วได้ชั่ว แต่กรรมที่พระองค์พูดถึงไม่ใช่แค่กรรมในชาตินี้ แต่หมายถึงกรรมที่สั่งสมมาหลายชาติ ชีวิตที่เราเห็นในวันนี้จึงเป็นแค่ฉากหนึ่งของละครกรรม ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ชาติก่อนๆ บางคนเกิดมาเป็นลูกมหาเศรษฐี เพราะชาติก่อนเขาทำบุญ ให้ทาน สร้างโอกาสให้คนอื่น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ตระหนี่ เมื่อกรรมดีนั้นส่งผล จึงได้เกิดมาในครอบครัวที่มั่งคั่ง ในทางกลับกัน บางคนเกิดมาในความขัดสน เพราะชาติก่อนอาจไม่เคยคิดแบ่งปัน หรืออาจเคยเอาเปรียบคนอื่น ทำร้ายคนอื่นให้ขาดโอกาส กรรมเหล่านี้แม้หมดไปบ้างแล้ว แต่เศษกรรมยังพาให้เกิดในที่ลำบาก ตอนที่2บุญสี่ประเภทที่ทำแล้วรวยตั้งแต่เกิด พระพุทธศาสนาสอนว่า หากอยากเกิดมาพร้อมความสมบูรณ์ ทั้งทรัพย์และปัจจัย บุญสำคัญที่ต้องทำคือสี่อย่างนี้ 1. ทานบารมี คือให้ทานด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่โยนเงินทำบุญ แต่ให้ด้วยเมตตา เมื่อใจเรามีความสุขที่ได้แบ่งปัน ผลบุญจะส่งผลให้ ชาติหน้าเกิดมาไม่ลำบาก มีสิ่งอุปโภคบริโภคครบถ้วน 2. ศีลบารมี คือรักษาศีลเป็นนิจ ศีลเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ทำบาป คนรักษาศีลดีจะไม่ไปทำให้ใครเสียหาย ยิ่งศีลบริสุทธิ์ จิตจะสงบ ผลบุญจะหนุนให้ชาติหน้า มีชีวิตที่เรียบง่าย ไร้อุปสรรค 3. อปจายนมัย คือการอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้มีศีลมีธรรม ในพระสูตรบอกว่า คนที่นอบน้อมถ่อมตัว แม้เกิดใหม่จะเป็นที่รักของผู้คน มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยให้ชีวิตไม่ติดขัด 4. ปัตติทานมัย คือการแผ่บุญกุศล คนที่หมั่นอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือเทวดาประจำตัว จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ชีวิตราบรื่นห่างจากอุปสรรค ตอนที่ 3 เรื่องเล่าจากพระสูตร คนรวยเพราะบุญอะไร ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 เคยเล่าเรื่องอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ตอนชาติปานก่อนท่านเป็นคนยากจน แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านหมั่นให้ทาน แม้จะมีน้อยก็ค่อยๆแบ่งปัน และอธิษฐานขอให้ชาติหน้ามีทรัพย์ เพื่อได้ช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น ชาติต่อมาท่านเกิดมาในตระกูลเศรษฐีใหญ่แห่งเมืองสาวัตถี ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้น แต่ที่สำคัญเขายังมีจิตกุศลที่คอยอุปถัมภ์พระสงฆ์สร้างวัด และไม่ลืมเมตตาผู้คน นี่คือเครื่องยืนยันว่า บุญจากทานที่มีเจตนาดีจะติดตามจิตไป แม้ร่างกายจะเปลี่ยน ตอนที่ 4 ทำบุญแบบไหนถึงได้ผลแรง หลายคนบ่นว่าทำบุญบ่อยทำไมยังลำบาก เพราะเขาทำบุญโดยไม่มีศรัทธา พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญย่อมเกิดแก่ผู้ทำด้วยใจศรัทธา บุญที่ทำด้วยใจไม่ศรัทธา ผลย่อมเบาบาง ทำบุญที่ได้ผลแรงต้องมี3อย่างคือ ทำด้วยความเชื่อมั่น ทำด้วยจิตเมตตา ทำด้วยความเข้าใจ ไม่หวังแต่ผลตอบแทน เมื่อบุญเกิดจากจิตที่บริสุทธิ์ แม้ทำน้อย แต่แรงผลบุญจะพาไปเกิดในภพที่ดี และดึงดูดทรัพย์ โอกาส ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ตอนที่ 5 ทำไมบางคนถึงรวยตั้งแต่เกิด เขาทำบุญแบบไหน 1. บุญเก่าคือแรงผลักที่ส่งผลต่อชีวิตใหม่ ในพระพุทธศาสนามีคำกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม บุญหรือกรรมดีที่เราทำไว้ในอดีตชาติไม่ได้สูญหายไปไหน แต่มันรอเวลาที่จะส่งผล เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกไว้ในดิน เมื่อถึงฤดูกาลก็จะงอกหนามออกมา บางคนเกิดมาในครอบครัวร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติเกินพอดี นั่นไม่ใช่โชค ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นผลของทานบารมีที่เขาเคยสั่งสมไว้ ในอดีตเขาอาจเป็นคนใจบุญ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้ไม่มีมาก แต่ก็ให้ด้วยใจที่เปี่ยมเมตตา และผลแห่งจิตเมตตานั้น ส่งผลให้เขาได้เกิดในภพภูมิที่อุดมสมบูรณ์ 2. การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่สิ่งของ คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าบุญเกิดจากการให้เยอะหรือของมีมูลค่าสูง แต่แท้จริงแล้ว สิ่งของไม่สำคัญเท่าใจของผู้ให้ หากคนหนึ่งมีเพียงข้าวห่อเดียว แล้วแบ่งปันให้ผู้หิวโหย ด้วยความเต็มใจ ไม่เสียดาย ไม่หวังบุญตอบ นั่นแหละคือบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะใจเขามีเมตตาและเสียสละอย่างแท้จริง ตรงกันข้าม บางคนบริจาคมากมาย แต่ให้ด้วยความถือตัว หรือหวังให้คนยกย่อง นั่นกลับได้บุญไม่มากนัก ในชาดกหลายเรื่อง พระพุทธเจ้าเคยทรงเกิดเป็นผู้ยากไร้ แต่ยังคงทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ นั่นคือสิ่งที่หล่อหลอมบารมี จนกระทั่งได้ตรัสรู้ในภายหลัง 3. ถวายของที่ดีที่สุด เท่ากับได้สิ่งดีที่สุดตอบกลับ ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นว่า การถวายของที่มีคุณภาพสูงหรือดีที่สุดเท่าที่มี ย่อมนำมาซึ่งผลบุญอันยิ่งใหญ่ เช่น ในสมัยพุทธกาลเศรษฐีบางคนถวายผ้าชนิดดีเลิศ หรือภัตตาหารชั้นเลิศ ด้วยความเลื่อมใสในพระสงฆ์ ภายหลังจากสิ้นชีวิต เขาได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูง มีวิมานทอง มีสมบัติล้ำค่า และเมื่อกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกครั้ง ก็มีทรัพย์ไม่รู้จบ ในทางกลับกัน หากเราถวายแบบเสียไม่ได้ หรือเอาของที่ไม่อยากเก็บไว้ ก็ได้บุญเพียงเล็กน้อย เพราะจิตขณะให้นั้นไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นหากจะทำบุญ อย่าดูแค่สิ่งของ แต่ให้ใส่ใจว่าเราให้ด้วยใจแบบไหน เพราะสิ่งที่เราส่งออกไปในวันนี้ จะย้อนกลับมาในรูปแบบของชีวิตในวันข้างหน้า 4. การให้ทานด้วยเจตนาบริสุทธิ์ คือรากฐานของความมั่งคั่งในภพหน้า ในพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งได้เล่าไว้ว่า เจตนาคือหัวใจของการทำบุญ ไม่ใช่ว่าให้มากแล้วจะได้มากเสมอไป หากเจตนาไม่บริสุทธิ์ ให้ล้านก็อาจไร้ผล พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นตัวบุญ ตัวบาป ตัวกลาง เจตนานำหน้าการกระทำทุกอย่าง เช่นเดียวกับเศรษฐีในอดีตชาติ ที่เคยเป็นเพียงชายยากจน แต่แม้มีเพียงกล้วยหนึ่งผล ก็ยังแบ่งถวายแด่พระเถระด้วยความนอบน้อมและศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม ในชาติปัจจุบัน เขาจึงเกิดมาในตระกูลมั่งคั่ง ไม่ต้องลำบากเลยแม้แต่น้อย 5. บุญจากการให้โอกาสผู้อื่น เท่ากับบุญของผู้อุปถัมภ์ มีคนจำนวนไม่น้อยที่เกิดมาแล้วพบเจอแต่โอกาสดีๆ เหมือนจักรวาลเอื้ออำนวยให้ พิจารณาให้ดี บุญชนิดนี้ไม่ใช่เพียงแค่การทำทานหรือถวายของแด่พระสงฆ์ แต่คือบุญของการให้โอกาส ซึ่งอาจมาในรูปแบบของ การให้การศึกษาแก่เด็กยากจน การช่วยเหลือคนไม่มีงานให้เขาได้มีชีวิตใหม่ การอุปถัมภ์คนที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยความเมตตา เพราะบุญแบบนี้เป็นบุญที่ส่งผลให้เราเกิดมาในที่ดี มีคนสนับสนุน ได้เจอผู้ใหญ่เมตตา มีคนคอยช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยดันชีวิตเราให้สูงขึ้นอยู่เสมอ 6. บุญจากการเคารพผู้มีพระคุณ สิ่งนี้อาจดูเล็กน้อยในสายตาคนทั่วไป แต่ความกตัญญูและความเคารพในผู้มีพระคุณ เป็นอีกหนึ่งเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง คนที่เคารพครูบาอาจารย์ พ่อแม่ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะมีบุญกุศลปิดบังภัย ป้องกันอุปสรรคให้หมดไป เพราะคนกตัญญูคือคนที่ไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง ในภพหน้า บุญนี้จะทำให้เกิดมาในครอบครัวดี มีผู้ใหญ่รักและอุปถัมภ์เหมือนโชคดีตั้งแต่ลืมตา 7. การรักษาศีลคือการปลูกความสุขไว้ในกรรม อย่าได้ดูเบาคนที่รักษาศีลได้ต่อเนื่อง แม้ไม่ใส่บาตรบ่อย แต่คนที่มีวินัย ไม่เบียดเบียนใคร ไม่พูดร้ายใคร ย่อมเป็นผู้ที่ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบสุขลงในจิตวิญญาณ ในพระสูตรหนึ่งกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้นของบุญทั้งปวง ผู้มีศีลย่อมมีความเย็นใจ มีผิวพรรณงดงาม มีวาสนาดีในทุกภพชาติ ศีลห้าที่เราคุ้นเคยก็คือ การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก และไม่เสพของมึนเมา เพียงตั้งใจทำได้ข้อหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าทำบุญใหญ่แล้ว และส่งผลยิ่งใหญ่ได้แม้ข้ามภพข้ามชาติ 8. บุญจากการให้อภัยคือทรัพย์ที่มองไม่เห็น บางคนเกิดมาพร้อมกับความสุขสบาย ได้ไม่แค่มีเงินทองมากมาย แต่ยังมีผู้คนเมตตา ช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างประหลาด นั่นอาจเป็นผลจากบุญแห่งการให้อภัย การให้อภัยไม่ใช่เรื่องเล็ก การไม่จองเวร ไม่ผูกใจเจ็บ คือการตัดภาระกรรมในอดีต คนที่เคยถูกเอาเปรียบแล้วไม่โกรธตอบ แต่ให้อภัย ย่อมเป็นผู้สะสมบุญแห่งความเมตตาอย่างลึกซึ้ง ผลของบุญข้อนี้จะปรากฏในชาติภพต่อมา เขาจะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก แม้จะไม่ได้ทำอะไร คนก็อยากมอบสิ่งดีๆให้โดยไม่ต้องร้องขอ นี่แหละความร่ำรวยที่เกิดจากใจมากกว่าทรัพย์ 9. บุญจากการอนุโมทนา แม้ไม่ได้ให้แต่ก็ได้บุญ หลายคนอาจคิดว่าการทำบุญต้องเป็นผู้ให้เท่านั้น แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้อนุโมทนาก็ได้บุญไม่น้อยกว่าผู้ให้ เคล็ดลับนี้แฝงอยู่ในชีวิตของคนรวยบางคน พวกเขาอาจไม่ได้เป็นเจ้าภาพสร้างวัดหรือทำบุญใหญ่โต แต่เมื่อเห็นผู้อื่นทำความดี ก็ชื่นชมจริงใจ ไม่อิจฉา ไม่แค้ ไม่ดูถูก แต่กลับอนุโมทนาอย่างปลื้มใจ ใจที่เปิดรับบุญของคนอื่นอย่างบริสุทธิ์ คือใจที่สะสมคลื่นพลังบวกไว้กับตน ชาติหน้าเขาอาจไม่ต้องเหนื่อยมาก แต่ก็มีโอกาสดีๆ เข้ามาเสมอ นี่แหละ คนที่ดูเหมือนไม่ได้สร้างบุญ แต่กลับรวยทั้งทรัพย์และโอกาส 10. บุญจากความกตัญญู ต้นทุนของความสำเร็จที่แท้จริง สุดท้ายและสำคัญที่สุด คนที่เกิดมาพร้อมความร่ำรวย มักมีต้นทุนทางใจที่สั่งสมไว้ดีเยี่ยม นั่นคือ บุญแห่งความกตัญญู คนที่เคยเลี้ยงดูพ่อแม่ ไม่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณ แม้ตัวเองลำบากก็ไม่ปริปากบน ไม่เอาตัวรอดคนเดียว คนแบบนี้จะสะสมบุญอย่างมหาศาล โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ ในอดีตเขาอาจเคยเป็นผู้เลี้ยงดูญาติพี่น้อง ดูแลครอบครัวด้วยหัวใจ ในภพปัจจุบัน บุญนั้นจึงผลิดอกออกผล เกิดมาในบ้านที่อบอุ่น มีพ่อแม่สนับสนุน มีทุนทรัพย์ และไม่มีอุปสรรคใหญ่ในชีวิต เพราะผู้ที่มีบุญกตัญญูจะเป็นที่รักของทั้งคนและเทวดา ไม่ว่าจะทำอะไร ก็มีแรงหนุนที่มองไม่เห็น เหมือนมีคนคอยเปิดทางให้ทุกย่างก้าว เป็นคนที่ล้มยากและรวยเร็ว สุดท้ายแล้ว ความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่คือผลของบุญที่สั่งสม บางคนทำบุญแล้วไม่ได้ผลทันที ก็อย่าเพิ่งหมดศรัทธา เพราะทุกผลบุญต้องอาศัยเวลา เหมือนต้นไม้ที่ยังไม่ถึงฤดูการผลิดอก ทำความดีเถิด แม้วันนี้ยังไม่เห็นผล แต่วันข้างหน้าบุญจะกลับมาดูแลคุณในแบบที่อาจคาดไม่ถึง หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อร่วมส่งต่อธรรมะเป็นธรรมทาน และเป็นพลังใจให้ทีมงานผลิตเนื้อหาธรรมะต่อไปนะครับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจธรรมะขุมทรัพย์ทางใจ สวัสดีครับ